ก็กล่าวสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับคาตานะฟรีๆนะครับน้องๆสอนรับ skin ปืนถาวรแบบฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมาสอนรับท่าปักธงหรือว่าซื้อท่าปักธงด้วยเหรียญแคนด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าสายฟรีเข้ามาดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนรับของฟรีเยอะมากครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆพี่จะมารีวิวกิจกรรมล่วงหน้าด้วยนะครับเนาะว่าในอนาคตนะครับน้องๆจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะสามารถรับอะไรบ้างในส่วนทางด้านของสายฟรีหรือว่าสายเติมนั่นเองนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าครบจบในคลิปเดียวเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เอาไล่นะครับน้องๆก็คือเข้ามาดูคลิปพี่นะครับเนาะก็ขอกันได้เลยนะครับน้องๆอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้เลยแล้วกันนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับน้องๆคลิปนี้พี่ก็มีแจกเหมือนกันนะครับเนาะก่อนที่จะไปรับของฟรีๆนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาแล้วนะครับน้องๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับน้องๆถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูถึง 10,000 คนนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า200 บาทกับตัวละครเอหลอกอีก1ตัวนะครับน้องๆก็สามารถรับกันได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับน้องๆคลิปนี้พี่ก็มีแจกเลยนะครับเนาะแต่ต้องทำตามกติกานิดนึงนะครับน้องๆกดไลค์กดแชร์นะครับน้องก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆไม่เคยเติมเพชรหรือว่าไม่มีเพชรเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่เติมให้ละกันนะครับน้องๆแล้วก็จับประมาณเลยนะครับน้องๆมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าใกล้จะมาถึงแล้วนะครับน้องๆกับกิจกรรมคริสต์มาสนะครับเนาะก็คือกิจกรรมคริสต์มาสปีนี้นะครับน้องๆก็ต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็คือแจกของฟรีเยอะมากนะครับน้องๆก็คือเยอะจริงๆนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าของฟรีที่จะมาแจกนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องก็คือจะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครถาวรนะครับน้องฟรีๆเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้าน skin ปืนนะครับเนาะแล้วก็มีโทเค็นตัวใหม่ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือพี่ได้รับจดหมายหรือว่าพี่ได้รับของจาก GM นะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆก็จะมีทั้งของฟรีนะครับเนาะมีคาตานะนะครับน้องๆก็คือมีหมัดด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับเนาะรีวิวกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆหรือว่าพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับน้องว่าในนี้มีอะไรฟรีบ้างนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำเป็นคลิปอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับเนาะขอเป็นตอนเย็นแล้วกันนะครับน้องๆแล้วก็จับประมาณเลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้แบบพี่นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะสอนรับแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้แบบนี้นะครับเนาะต้องทำยังไงบ้างนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหมัดไฟนะครับเนาะคาตานะตัวใหม่หมัดตัวใหม่นะครับน้องๆเราก็มี skin ชุดตัวใหม่อะไรประมาณนี้นะครับน้องๆก็คือถ้าใครอยากได้นะครับเนาะเดี๋ยวตอนเย็นนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับเนาะว่าทำยังไงถึงจะได้แบบนี้นะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าของใหม่แต่ละอันนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับน้องๆก็คือมีสิทธิ์รับทุกคนแน่นอนนะครับเนาะก็คือรับเหมือนพี่แบบนี้นะครับน้องๆแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าสนใจอยากได้แบบนี้หรือว่า อยากรับของฟรีๆแบบนี้นะครับน้องๆพี่จะทำคลิปสอนแล้วกันนะครับน้องก็อย่าลืมนะครับน้องๆตอนเย็นวันนี้เข้ามาดูกันได้นะครับน้องก็เป็น 17 นาฬิกานะครับน้องๆแล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็ดูคร่าวๆก่อนนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะรีวิวตอนเย็นทีเดียวแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆมาเรามาเข้าของฟรีกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีนะครับน้องๆกิจกรรมคริสต์มาสนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแบบนี้นะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆให้เราอัพเลเวลนะครับน้องๆก็คือจะมีแบบนี้นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับน้องๆก็คือทุกครั้งนะครับน้องเราต้องได้มาอัพเลเวลตัวนี้นะครับน้องๆก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับน้องๆก็ถ้าเราอัพเลเวลได้แล้วนะครับน้องๆก็สามารถเลื่อนขั้นได้นะครับน้องๆก็คือเลื่อนขั้นได้แล้วนะครับน้องก็จะมีทางด้านของโทเค็นนะครับให้เราเก็บนะครับน้องเราก็โทเค็นตัวนี้นะครับน้องก็คือสามารถแลกของได้นั่นเองครับน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องก็คือโทเค็นตัวนี้นะครับน้องสามารถแลกชุดตัวนี้ได้แบบถาวรนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะไซส์แค่130โทเค็นเท่านั้นนะครับน้องแล้วก็ในนี้นะครับน้องจะมีทางด้านของบัตร EVO ด้วยนะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของ skin แพนกวินด้วยนะครับน้องเราก็มีชุดตัวหมีด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องก็คือในนี้นะครับเนาะเป็นของฟรีทั้งหมดเลยนะครับน้องแต่เราต้องมีโทเค็นนะครับเนาะการหาโทเค็นนะครับน้องก็ง่ายนิดเดียวนะครับน้องก็คืออัพเลเวลนะครับเนาะบ้านที่เราสร้างขึ้นไปนะครับน้องก็คือเราจะได้ไปเก็บโทเค็นตาม map นะครับเนาะเพื่อมาอัพเลเวลนะครับน้องเราก็เมื่อเราอัพเลเวลไปแล้วนะครับเนาะเราจะได้โทเค็นอีกตัวนึงนะครับน้องเราก็เราสามารถเอาโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะมาแลกของได้เลยนะครับน้องก็ไม่ต้องงงนะครับน้องก็คือเดี๋ยวพี่จะสรุปให้ดูนะครับเนาะก็คือโทเค็นที่เราจะได้เก็บนะครับน้องจะมี2โทเค็นหลักๆนะครับเนาะเพื่อมาอัพนะครับน้องก็คืออันแรกจะเป็นทางด้านของโทเค็นอัพบ้านนะครับเนาะแล้วก็อันที่2นะครับน้องจะเป็นทางด้านของโทเค็นแลกของนี่นะครับเนาะก็เป็นโทเค็นตัวนี้เลยนะครับน้องก็เป็นสีม่วงตัวนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องก็ใช้ไว้แลกของนะครับเนาะแล้วก็ของฟรีนะครับน้องก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับน้องก็เป็นชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ machete ตัวนี้นะครับน้องที่แบบว่าสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องกล่องศพตัวนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับได้ฟรียกเซิร์ฟแน่นอนนะครับน้องเราก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องในนี้นะครับเนาะมีแน่นอนนะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงด้วยนะครับน้องที่แบบว่ามาแจกฟรีๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องว่าคุ้มแน่นอนนะครับเนาะสายฟรีมีเฮแน่นอนนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องก็คือเป็นของฟรีที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องจะอัปเดตเข้ามาวันที่ 20 เดือนนี้นะครับเนาะก็เหลือเพียง 1 สัปดาห์เท่านั้นนะครับน้องก็จะได้เล่นกันแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะการอัพเลเวลนะครับน้องก็จะเลื่อนขั้นไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โทเค็นแบบนี้นะครับน้องๆหรือว่าอยากสะสมโทเค็นนะครับเนาะก็คือมันจะมีอัพเข้ามาใน map นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับเนาะเราสามารถอัพเลเวลไปแบบนี้นะครับน้องๆเรื่อยๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็คือแต่ละโรงงานนะครับเนาะเราสามารถเก็บได้ด้วยนะครับน้องๆก็คือจะเป็นการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะเรามาสรุปของฟรีกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือสำหรับของฟรีนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของตรานะครับน้องๆก็คือ ตาคริสต์มาสนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆนะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของ skin รถนะครับเนาะเราก็มี skin M60 นะครับน้องที่แบบว่ารับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของมาเชเต้นะครับน้องก็คือมาเชเต้ตัวนี้นะครับเนาะไม่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องก็คือบัตรเพชรนะครับเนาะบัตรกรยอนะครับน้องเราก็มีโปรไฟล์มีพื้นหลังอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเราก็ skin ปืน AK ถาวรนะครับน้องถ้าใครอยากได้นะครับเนาะ login เข้ามาวันที่ 29นะครับน้องก็รับไปเลยนะครับเนาะวันเดียวเท่านั้นนะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของกระเป๋าด้วยนะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของ skin ระเบิดนะครับเนาะเราก็แจกฟรี item นะครับน้องก็คือ 1 มกรานะครับเนาะก็คือเป็นเดือน1นะครับเนาะสามารถเข้ามารับได้นะครับน้องก็ได้เป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับน้องเราก็ผนึกคริสตัลฟรีๆนะครับน้องๆก็คือแบบว่าเปิดต้นปีมาก็รับไปเลยนะครับน้องสัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของผนึกคริสตัลฟรีๆนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะแจกเพชรด้วยนะครับน้อง 19,999 เพชรนะครับน้องเราก็มาดูทางด้านของสายเติมกันบ้างไม่ใช่สายเติมเสียก็คือมาดูทางด้านของสาย clan กันบ้างนะครับน้องก็คือใครที่มี clan นะครับน้องก็เตรียมแข่งได้เลยนะครับเนาะท้ายเดือนนี้นะครับน้องจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะในส่วนของท่าปักธงตัวใหม่นะครับน้องเราก็นี่เลยนะครับน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะจะมีถ้วยรางวัลนะครับน้องถึง3เลเวลนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องก็เป็นเลเวล1นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัพเข้ามานะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็ถ้วยรางวัลนะครับน้องจะมีเลเวล2แล้วก็เลเวล3นะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็คือจะมี3ขั้นนะครับน้องที่แบบว่าอัพเข้ามาให้เราแข่งขันนะครับเนาะแล้วก็เพื่อไปแลกท่าปักธงนั่นเองนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องท่าปักธงนะครับน้องก็คือพี่ขอบอกไว้ได้เลยนะครับเนาะว่าท่าปักธงนะครับน้องจะอัปเดตเข้ามาปลายปีนี้แน่นอนนะครับน้องก็คือไม่เกินปีหน้าแน่นอนนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องก็เป็นท่าปักธงตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับน้องก็เป็นท่าปักธงของ clan นะครับเนาะใครที่แบบว่าไม่มี clan นะครับน้องก็รีบหาได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าการแข่ง clan นะครับน้องจะเป็นโหมด 8v8 นะครับเนาะเลือกตัวแทน8คนนะครับน้องเราก็ clan ไหนชนะนะครับก็รับไปเลยในส่วนของท่าปักธงตัวใหม่นี่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับกับท่าปักธงตัวนี้นะครับน้องก็ถือว่าสายฟรีทุกคนนะครับเนาะมีสิทธิ์แน่นอนนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีทุกคนนะครับน้องได้แน่นอนนะครับเนาะกับท่าปักธงตัวใหม่นั่นเองครับน้องแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องว่าถ้วยรางวัลตัวใหม่นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามา3เลเวลนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องก็คือมีเลเวล1แล้วก็เลเวล2แบบนี้นะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของเลเวล3ด้วยนะครับเนาะก็คือใครที่แบบว่าแข่งแค่นะครับน้องก็คือจะมี3เลเวลนะครับเนาะจะมีรางวัลที่1นะครับน้องรางวัลที่2แล้วก็รางวัลที่3นะครับเนาะแต่อันนี้นะครับน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ารางวัลนะครับน้องก็คือมีแต่อันแรกๆนะครับเนาะไม่มีขายทางนั้นเลยนะครับน้องก็คือยกตัวอย่างท่าปักธงตัวนี้นะครับน้องก็คือไม่มีขายแน่นอนนะครับน้องก็ถือว่าสายฟรีนะครับเนาะใครที่แบบว่ายังไม่มี clan นะครับน้องก็เตรียมได้เลยนะครับเนาะเราก็ฝึกให้หนักได้เลยนะครับน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องต้องใช้ฝีมือนะครับน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็เป็นไงกันบ้างครับน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็หมดประมาณนี้นะครับน้องก็คือวันนี้นะครับเนาะพี่มาสอนรับของฟรีๆด้วยนะครับเนาะมารายงานกิจกรรมสายฟรีด้วยนะครับเนาะเราก็ มาบอกด้วยนะครับเนาะว่าท่าปักธงนะครับจะกลับมาวันไหนนะครับน้องๆเราก็บอกเลยนะครับน้องๆว่าท่าปักธงตัวใหม่นะครับเนาะจะกลับมาวันไหนนะครับน้องๆก็เป็นปลายปีนี้แน่นอนนะครับน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องๆก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับคลิปตอนเย็นเรามีแจกของด้วยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย